อ่ามื้อนี้มาเบิ่งข้าเจ้าลงปลาแถวทางบ้านโคกคำไหลนะครับพี่น้องเด้อ ตำบล อ้อมก้อ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง อ่าส่วนราคาลง หนึ่งร้อยบาททุกที่นั่งครับผม อ่ามีรางวัลปลาใหญ่ให้พร้อมนะครับ อ่ารางวัลที่หนึ่งห้าร้อยบาท รางวัลที่สองสามร้อยบาท รางวัลที่สาม เหล้าขาวสองขวดใหญ่ครับพี่น้อง อ่ามารอลุ้นกันครับพี่น้องผู้ใดสิมานครับผู้ใดสิได้ของใหญ่ครับมื้อนี้ครับ อ่าเริ่มแล้วพี่น้องดอกแรกมันมานครับผมอ่ะ ว่ามันมานครับดอกแรกพี่น้อง คือมีดแท้ อืมเสียงกรีดกราดอุ้ยพี่น้องเอา เสียงกรีดเต็มน้องแล้วพุ่นนะ อ๋อปะนิ่นใหญ่เกินนะเฮีย ดอกแรกครับมันมานครับพี่น้อง อ๋อปลาจีนใหญ่พี่น้อง เสียงกรีดก็เต็มอยู่พี่น้อง เสียงแดงครับพี่น้อง กองเชียร์พ่อกองเชียร์พี่น้อง ดูนะน้ำกระจาย ซอยกันแล้วผมหมดนะ อุ้ยหมดนะ พี่น้องกันแล้วพูดอ่ะ อุ้ยอยู่บ่อยู่ อุ้ยกองเชียร์กับกรีดกราดอย่างเดียวพี่น้อง ห้องไว้ก่อนโอ้ยเสียงกองเชียร์ อุ้ยอยู่บ่อยู่ครับอยู่บ่อยู่ ขอรู้ๆครับพี่น้องเอา จักสิเบิ่งอย่างไรพี่น้อง
บ่แห่ปูรู้นั่นน่ะ แห่ปูวานลงหัน
คุณนะครับขอรู้ๆแล้วพี่น้องเอาคุณนะ เบิ่งครับคุณนะ เลี้ยงกันเลยพี่น้อง อ้าวใกล้ๆกับเขาครับคุณนะ
เอาเลย ถึงแล้ววะ
เนี่ยเสือแดงนี่กับเขาครับพี่น้องเนี่ย โอ้ป่ายังก็พี่น้องไปกินง่ายมันครับผม อุ้ยกองเชียร์ทางกรีดดีดีพี่น้อง โอ้ปลาแรดใหญ่พี่น้องเสือสีฟ้านะ ปลาแรดใหญ่ครับพี่น้องพุ่นนะอ๋อ ปลาข้างนอกโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่อยู่อุ้มเอาเลยพุ่นนะเอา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  เอาได้บ่ได้ได้บ่ได้พี่น้องเอาเอาบ่เขา เอาเอา เพียงไหนเอา กอดล็อกข้อไว้เลยพี่น้องมันโดดเข้ามามันล็อกข้อเอา ขีดกาดอ้อมน้องพี่น้อง ได้บ่เอาโอ้ยโดด บ่ได้นะครับพี่น้อง บ่ได้บ่ได้อื้อ โอ้ตะกี้แม่ตัวงามพี่น้องใส่ไง อ๋อเรียนแล้วพี่น้องเรียนแล้ว โอ้โหตัวกลายดังเนี่ย ข้างหลังกับเขาด้วยพี่น้องพูดนะเสือแดงข้างหลังกับเขาด้วยครับพูดนะ เอา ข้างหลังกับเขา อืมน้ำกระจายแล้วคุณนะ ตะเพียนไงพี่น้องตะเพียนไง กรีดดีขนาดน้องนี่ <laughs> อืมเสือสมครับพี่น้อง โอ้ปลาแรดหลายเด้อพี่น้องปลาแรดใหญ่ เป็นปลาแรดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ คนน้ำปิดปิด โอ้เฮียได้ปลาตะเพียนใหญ่ อ่า โอ้ บอกอะไรพี่น้องเอา อ่าเรียบร้อยพี่น้องมันน่าจะเมื่อยละ โอ้บ่ค่อยดีแล้วพี่น้องมันเมื่อย อยู่อยู่ครับ โอ้จีนแย่พี่น้อง ได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยน้ำกระจายครับผมน้ำกระจาย คุณนะพี่น้อง
จอดทางเดียวเด้ออย่าจอดหาบกันมันบ่มีหมู่ลีก
น้ำกระจายเลยครับผม
ในเฮียน
อยู่บ่อยู่ครับ ได้บ่ได้เอ้า ปึ๊บ ร้อย โอ้ยบนน้ำกระจายอยู่บ่อยู่บ่อยู่ เอาเลยอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ครับพี่น้อง อือ เอาไต่ตังละอ้าวอยู่บ่อยู่ อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาเรียบร้อยครับผม ขาดซ้ำ มันติดตักยากขาตั้งมันสูง แนวตักมันสั่น อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม เห็นบ่พี่น้อง ไปยังพี่น้องปลาคอใหญ่โอ้ปลาคอใหญ่ก็มาเอาเอาอยู่บ่อยู่แล่นละแล่นละ โอ้ปลาคอใหญ่บ่พี่น้อง โอ้ปลาคอใหญ่ก็มาครับผมพูดอะ แม่เสือดำกับเขาครับผม อ่าผู้หนึ่งหลุดครับพี่น้อง แม่เสือดำหลุดเด้อเบิ่งปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ยโดดโดดโดด อ่าบักกิโลบ่เด้นี่ครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับผม ป่ายังเหลือๆอยู่นะพี่น้องเด้อ โอเคครับครับ ความยินดี ได้ได้ครับผม อืม อืมได้บ่ได้เอา ได้บ่ได้เอาปึ๊บ อ่าเรียบร้อย เอานี่กองเชียร์กับเจ้ากรีดกราดกันดีครับพี่น้อง ครับพี่น้องเคยที่ตรงครับ อ่าเรียบร้อย ผู้ตาก้อยก็ไว้พี่น้อง อ๋อบักกิโลเด้เนี่ยโอ้อยู่บ่อยู่ล่ะเอา ตักเลยตักได้ครับ ฮึบ อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ เอาอยู่บ่อยู่ครับบักกิโลครับพี่น้อง เอาอีกแล้วทางกัน โอ้บักคอใหญ่ครับพี่น้องมาละ เรือส้มอ่ะ อ๋อปลาแรดทุกปลานิ่นล่ะพี่น้องตัวใหญ่เลยเลี้ยวไป ใส่หมวกเสือสีแดงคนยืนเนี่ย เรียบร้อยครับพี่น้องบาชีได้ก็ได้ง่ายๆสิแหละครับผมคนทัก คือจังหวะ โอ้เห็นตาหน้าหัวใจ ไปยังเนาะพี่น้อง เหรียญละวันนี้ใหญ่บ่ครับผม วันนี้นี่ปลาแรดพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ ยังบ่ได้นะครับผม อ่าเป็นปลานี่เนื้อปลาแรดบ่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ชัดเจนครับผม รู้ว่าแต่บักไส้กิโลแล้วพี่น้อง ได้ได้เยอะว่าได้ได้เยอะเด้อพี่น้อง อ่าซอยกันแล้วผม โอ้ปลานิ่นใหญ่จังนะพี่น้อง ปลานิ่นไหม มันเป็นสองข้อมือ เสือทรงครับพี่น้อง โอ้ยบน แหก็ได้เพราะแหพี่น้องบน โอ้ปลานิ่นใหญ่พี่น้อง เอาเรียบร้อยแล้ว อืออยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ คุณครับพี่น้องเสือทงเขาอยู่ครับพี่น้อง เสือสมหัวเขานะครับ แม่เสือสีน้ำเงินเมื่อกี้ก็ไม่ได้ได้นะพี่น้อง อ่าเสือสมเรียบร้อยแล้วครับผม ของแม่เสือสีน้ำเงินนี่ครับ อุ้ยคุณ ดีหมดแล้วดีอีกแล้ว เห็นไหมครับพี่น้องบอกได้ทหาร อุ้ยนี่เรียบร้อยครับผม อุ้ยเห็นแต่น้ำกระจายพี่น้อง อ่ายังเอา น้ำกระจายเลยพี่น้องคน ป๊าด เป็นป่ายังเหรอพี่น้องเอาเรียบร้อยครับผม นี่ว่าปลานิ่นใหญ่เด้อบ่สั่งกับปลาแรดเด้อพี่น้องป๊าดตัวบักใหญ่ สองข้อมือก็บ่อยู่หั่น น่าเสือแดงครับ อุ้ยน้ำกระจายเลยครับผมพุ่นน่ะ เอาอยู่บ่อยู่ อุ้ยหันจะน้ำกระจายพี่น้องพุ่นนะเอาไปเจ้าไปซอยกันแล้วครับผม พุ่นนะ ปลาหยังล่ะพี่น้องแห้งหลายแท้ พุ่นนะ ตรงตีน้ำ อ๋อปลาจีนใหญ่พี่น้องอ่ะเรียบร้อยครับผม จีนใส่สามโลครับพี่น้องสามถึงห้าพุ่นละ พี่น้องปลาแรดครับพี่น้อง ปลาแรดใหญ่ มันปลานิ่นนะพี่น้องเด้อปลาแรดครับผม บดินบจริงเลย <laughs> นอนนิ่งเลยครับ มันน่าสิเมื่อยแล้วล่ะ ปลาแรดใหญ่พี่น้องมีแต่บักใส่งาม ได้ได้จากยังนี่ครับเบิ้งพี่น้องโอ้เสี้ยนแหครับพี่น้องป้าดตั้งตัวขึ้นในเบิ้งดีๆนะเอออุ้ยป่ากับคนสูสีกันพี่น้อง อ่าครับพี่น้องสูป่าเบิ้งเอาข้าวเด้อพุ่นเอาเอาขึ้นมานี่สองตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง อ่าพุ่นนะ
ช่างนั้นช่าง
เอาข้าวประมาณนี้เด้อผม
ไก่เอาไปสร้างไว้
เบิ้งผู้นี้หน่อยอย่างนี้เนี่ยพี่น้องยกอ่าครับพี่น้องเบิ้งปลากินสรุปปลากินให้เบิ้งแต่ละตัวใส่สิบโลอัพพี่น้อง ตอนนี้ อันนี้สิบสามกิโลสั่น
สามโลครึ่ง
เนื้อโตใหญ่พี่น้อง โตโคโลกิลี
ตัวละสิบสี่
ครับพี่น้อง
ปลาสิบห้าขึ้นมา
สิบห้ากิโล
ห่างเลยวะตัวนี้วะ
เกินกิโลกายสิบห้ากิโลพี่น้องตัวนี้
สิบห้ากิโลครึ่ง
สิบห้ากิโลครึ่งกูน่ะ
สั่งห่างที่สุดเดี๋ยวตาจะไปขับรถพาได้เดี๋ยว
ห้าโล
ปลาปลายี่สกไงกับมี่
มันจูขึ้นเนี่ย
อ้วนเนี่ยปลายี่สก
อันนี้มันซื้อไว้
สิบหกคุณ สิบหกสิบเจ็ดโล
อันนี้มันซื้อไว้หรอ
ปลายี่สกจะกิโลเลย
มันแน่นี่
โมเมนหกเจ็ดโลขึ้นอยู่บ่เลย อ่าข่าวๆประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้ออันนี้สิบสิบโลกว่า
สิบโล สามขีด
อืม ไปละอุ้ยเต็มกันแล้วมั่งสรุปไปว่าข่าวๆได้อพี่น้องเด้อ
เอาตัวยิ่งไงโลไปเฮ็ดเสียน่ะ
อ่าเบิ่งกระโหใหญ่พี่น้อง จักโลเนี่ย
เก้าโลสาม
เก้าโลสามพี่น้องกระโหใหญ่ โอ้อันนี้ยี่สกบ่เออยี่สกอันนั้นกระโห
ตัวนี้ตัวใหญ่ก็ตัวนั้นอีก
ตัวนั้นเท่าไหร่
เอาก็มาเอารถตัวนี้จะโลวะแก สิบเอ็ดบาท
ยี่ซกตัวนี้เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่ง
เก้าสามซ้ำกัน
ใส่เดียวกัน
ตัวนี้ไข่
ตัวนี้ใหญ่
สิมาปัดมา
จักโล
อ่า เจ้าขึ้นมาสั่งพี่น้องนี่แต่ปลาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
หาโลครึ่งครับ